เปิดความสนิทสงกรานต์นิกกี้ทำหลายคนอึ้งคู่นี้โคจรมาเจอกันได้ น่ารักมากเลยกับมิตรภาพต่างวัยระหว่าง นักธุรกิจตระกูลดัง สงกรานต์เตชะณรงค์และนักแสดงยูทูบเบอร์ชื่อดังนิกกี้ณฉัตรที่ support กันมานาน โดยล่าสุดหนุ่มสงกรานต์ได้แชร์ภาพคู่พร้อมเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้สนิทรู้จักกันได้ถึงทุกวันนี้ว่า น้องชายนิกกี้ณฉัตรจะมาเที่ยวเขาใหญ่ก็ต้องตีรถมาหากันหน่อยครับ เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตอนเปิดคาเฟ่ Daydreaming_Day Club ช่วงแรกๆน้องก็มาช่วยถ่ายให้ จนทุกวันนี้ยังมีลูกค้ามาบอกกับผมว่า ตามมาจากรายการของนิกกี้ อีก 5 ปีข้างหน้าถ้าว่างแวะมาถ่ายใหม่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเตรียมมีโปรเจกต์ยักษ์อีกหลายๆโปรเจกต์เลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นก็อยากให้รุ่นน้องอย่างหนุ่มนิกกี้ณฉัตรมาคอย support อยู่เคียงข้างนั่นเอง เพราะต้องยอมรับจริงๆว่าหนุ่มนิกกี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีคนติดตามมากมาย โดยเฉพาะยูทูบเบอร์ที่ตอนนี้โด่งดังมากๆ ไม่ว่าจะลงคลิปไหนก็ดูเป็นไวรัลไปซะหมด ฉะนั้นหนุ่มรุ่นพี่อย่างหนุ่มสงกรานต์ก็ต้องรู้จักและชวนกันมาคาเฟ่เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ว่าแต่ตอนนี้ได้เจอกันแล้วพากันไป hang out ที่ไหนกันคะ เพราะคู่นี้เขาก็ชอบการ hang out มากๆนั่นเองค่ะ ซึ่งมั่นใจค่ะว่าหนุ่มนิกกี้เองก็น่าจะชื่นชมพี่ชายอย่างหนุ่มสงกรานต์เป็นอย่างมาก จึงได้คอมเมนต์ว่าขอบคุณครับพี่ชาย ซึ่งงานนี้เองก็มีสาวต่ายชุติมา ได้ไปคอมเมนต์เช่นกันว่าเพิ่งไปมาเลยค่ะไปเขาใหญ่ ทานร้านนี้ทุกครั้ง ไปจนพนักงานจำได้ว่าชอบพิซซ่านิ่มๆ พนักงานน่ารัก ซึ่งถือว่าเป็นการ confirm อีกหนึ่งเสียง ว่าคาเฟ่นี้ดีแน่นอนและอร่อยมากๆค่ะ ขอขอบคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ นิกกี้ณฉัตรและต่ายชุติมา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ